สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ พี่ๆหลายๆท่านอยากจะปลูกต้นไม้ที่มันให้ผลอย่างเช่นมะม่วงเนี่ยนะครับ เอาไว้ทานที่บ้าน แต่ว่ากลัวว่าเมื่อมันโตขึ้นมามันจะสร้างปัญหา โดยเฉพาะพี่ๆที่มีบ้านที่อยู่ในเมืองนะครับ เมื่อมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับสายไฟ สายไฟฟ้านะครับทำให้สายไฟขาดหรือเป็นอันตรายต่อเราได้ หรือว่าถ้ามันโตขึ้นมาเนี่ยกิ่งของมันนะครับที่มันใหญ่ๆเนี่ยเวลาลมพัดมา มันอาจจะหักแล้วก็ลงมาทับหลังคาบ้านเราได้ วันนี้ผมมีวิธีปลูกมะม่วงที่จะไม่ให้เขาต้นสูงใหญ่ แต่ว่ายังให้ผลผลิตอยู่ ไปชมวิธีนี้ด้วยกันเลยครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ที่ปลูกอยู่ในบ้านที่มีบ้านอยู่ในเมืองนะครับกำลังจะโตกำลังจะเป็นปัญหาครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำวิธีนี้ครับ นั่นก็คือการตัดเขาลงมาก่อน หลังจากนั้นผมจะคลุมต้นเขาด้วยถุงพลาสติก แล้วก็มัดด้วยฟางครับ สาเหตุที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมไม่ต้องการให้กิ่งเขาเนี่ยงอกขึ้นมาหรือเกิดขึ้นมาตรงที่ผมตัดครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาที่ตรงนั้น มันอาจจะโดนลมแล้วมันก็จะหักได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ถุงพลาสติกมาครอบเอาไว้แบบนี้ แล้วก็มัดด้วยฟางครับ สองสัปดาห์ผ่านไปครับ โอ้โห แล้วผมก็จะมาแกะไอ้ถุงที่ครอบนี้เอาไว้ออกนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ มันไม่เกิดที่ตรงนี้เลย แต่มันมาเกิดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เกิดครับ ตรงนี้ก็กำลังเกิดฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ด้วยกำลังเกิดเลยครับ อันนี้ผมก็จะแกะออกเหมือนกัน โอเค สุดยอดเลยครับ เนี่ยครับ สาเหตุที่ผมเอาถุงพลาสติกมาครอบนะครับ ก็เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดที่ตรงนี้ครับ ถ้าสมมติมันเกิดที่ตรงนี้ เวลามันโตขึ้นนะครับ ลมพัดมามันจะหักได้ง่ายครับ แต่ถ้ามันเกิดที่ตรงนี้นะครับ ดูครับ เนี่ยครับ มันเกิดที่ตรงนี้แบบนี้นะครับ กิ่งของเขาเนี่ยสามารถที่จะยึดกับลำต้นได้เลย แข็งแรงครับ ไม่หักง่ายครับ คราวนี้เราก็รอให้กิ่งพวกนี้มันโตขึ้น แล้วมันก็จะออกลูกตามกิ่งพวกนี้ครับ เราก็จะมีต้นมะม่วงที่ไม่ต้องโต แต่ว่าก็มีผลมะม่วงไว้ทานได้ทุกปีเลยครับ วิธีที่ผมนำเสนอนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ พี่ๆท่านใดมีวิธีปลูกต้นมะม่วงในบ้านที่อยู่ในเมือง โดยที่ต้นไม่สูงไม่โตแล้วก็ไม่ทำให้เดือดร้อนกับผู้ที่ปลูก ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ